ไอ้เหี้ยรู้ดีจริงๆเว้ย ตามมาก็ไม่เอา เอาไหม เอาจนได้ครับผม เป็นยักษ์ยางครับ <laughs> น้ำดำๆเนี่ยแหละ อย่ามองข้าม <laughs> ใส่เข้าไปครับผม นี่ ปลาอ้วนปุ๊กเลยเว้ย เนี่ยครับ ฝากไว้ด้วยครับผม เจ้ายักษ์ยางครับ เอาจนได้อะน้ำเป็นอย่างนี้ก็อย่ามองข้ามนะครับ ก็น้ำเพิ่งขึ้นมาใหม่นะ ตรงนี้น้ำแห้งหมดนะ ก็อย่ามองข้ามนะครับ ฝนตก มีตัว <laughs> ทุกที่ครับ ที่เป็นแอ่งน้ำนะครับถ้าลองตีตื้อดูดีๆนะครับ ก็อาจจะได้ตัวครับผม โอเคหนึ่งแต้ม ฝากไว้ด้วยครับ ยักษ์ยางครับผม พูดมากแล้ว <laughs> สุดยอดมากครับผม